AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มานั่งกันอยู่หน้าแปลงผักสลัดอีกแล้วนะครับ คุยเรื่องอะไรก็ คุยเรื่องส่วนตัวผมแล้วกันนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ ผมทำอะไรมาก่อน ก็คือ ตอนนี้ผมก็อายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นโปรแกรมเมอร์ครับ ทำงานดูแลเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ทำเว็บไซต์ ดูแลเว็บไซต์ให้บริษัทแห่งหนึ่ง เป็นบริษัทมหาชนอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ กลับมาอยู่ต่างจังหวัดด้วย ด้วยที่พ่อแม่แก่แล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ อ่า อยากกลับมาอยู่บ้านมาดูแล แล้วก็มาทำอะไรของตัวเอง ประมาณนี้ครับ ทีนี้ กลับมาแล้ว ผมก็ยัง ก็ยังทำงานด้านออนไลน์อยู่นะครับ ยัง ยังเป็นรายได้หลักของผมก็ ก็มาจาก เอ่อ ถ่ายภาพออนไลน์ อันนี้ก็ยังเป็นรายได้หลักของผมอยู่ แล้วทีนี้ก็มาถามตัวเองว่าตัวเองชอบในด้านอะไรบ้าง ก็คือชอบปลูกผักสลัด เอ่อ ชอบเลี้ยงไส้เดือน เพื่อเอาปุ๋ยมูลไส้เดือนมาใส่กับผักสลัดต่างๆ อะไรประมาณนี้ครับ มันก็เลยกลับมาวนอยู่ที่เกี่ยวกับผักสลัด ก็คือดูแลผักสลัดให้มากขึ้น อะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เลย ก็เลยพัฒนา พัฒนาปลูกผักสลัดแบบออร์แกนิกขึ้นมา เพื่อ เพื่อตัวเราเองด้วย เพราะเราก็เป็นคนชอบกินผักสลัด แล้วก็เพื่อคนอื่นๆ เพื่อคนที่เขาสนใจที่หันมาใช้ เอ่อ หันมา หันมาปลูกผักสลัดที่ปลอดสารพิษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะเราก็มั่นใจเลยว่าสิ่งที่เราปลูกทั้งหมดอ่ะ มันเป็นอะไรที่ ออร์แกนิก ไม่ใส่สารเคมี ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้อะไรต่างๆ เราจะใช้พวก สินค้าที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักหรืออะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ก็มาอยู่ มาอยู่ที่สุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัยได้ประมาณเกือบสองปีกว่าๆละ ก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ พัฒนาเรื่องผักสลัดวิธีการปลูก พัฒนาเรื่องของ การบริหารจัดการเรื่องแปลงผักที่จะต่อยอดไปเป็น เอ่อ ใช้ระบบสเปรย์ ใช้ระบบสเปรย์ฝอยพ่นฉีดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็พยายามจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โดยหลักๆการของผมก็คือว่า เอ่อ ใน ในทุกๆวันจะ จะไม่ เอ่อ วันนี้จะไม่ ไม่เหมือนเมื่อวาน มันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่หยุดการพัฒนา ไม่หยุดการเรียนรู้ แล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆ แล้วก็ หาว่าอะไรมันเหมาะกับเรา ปลูกผักสลัดแบบไหน ทำยังไงให้มันงามมากขึ้น หรืออะไรต่างๆ ประมาณนี้ครับ นั่นก็จึงเป็นที่มาของผม ที่ผมมา มาลุยเรื่องการปลูกผักสลัดอินทรีย์ตอนนี้ และหลังจากนี้ครับผมก็ตั้งใจว่าจะขยายแปลงให้มันมากขึ้นไปอีก ให้มากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ ก็ได้พื้นที่เพิ่มละ เหลือแต่ทำให้มัน ทำความสะอาดมันให้ หญ้ารกๆต่างๆเอาออกไปก่อน แล้วก็ ค่อยๆ ค่อยๆเพิ่มเงินค่อยๆหาเงินทุนที่เราได้จากการกำไรต่างๆเนี่ยครับ เอามา เอามาต่อยอด เอามาทำแปลงผักเพิ่มหรืออะไรต่างๆเพิ่มเข้าไปอีก ก็คาดหวังไว้ว่าในอนาคต AiSarn ออร์แกนิคฟาร์ม จะเป็นที่รู้จักในหมู่คนแถวนี้ ให้มาก ให้มากขึ้นกว่านี้ แล้วก็กว้างมากขึ้นกว่านี้อะไรประมาณอย่างนี้ครับ ก็เลยคิดว่ามันก็ต้องใช้เวลาละครับ มันไม่มีทางที่จะทำอะไร ป๊อปแป๊บ แล้วมีคนรู้จักมากมายได้ขนาดนั้น เราก็ต้องอาศัยระยะเวลา แล้วก็ เรา เราไม่ได้มีทุน มันเราไม่ได้ลงทุนหนา เรามีทุนแค่จำกัด เพราะฉะนั้นเราก็เอา กำไรที่ขายผักได้มาค่อยๆต่อเติม ค่อยๆมาขยายไปเรื่อยๆ ก็เลย มันก็เลยต้องใช้ระยะเวลา มากกว่าคนอื่นหน่อย ที่เขาลงลงแรงลงทุนที่สูงอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาตรงผมเริ่มลงเงินจากการปลูกผักสลัดไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าทำแปลง ค่าซื้อผักสลัดมา แล้วก็ค่าถุงอะไรต่างๆ อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มต้นจากแค่แปลงแปลงเดียวเนี่ยครับ สามสิบหก ต้นก่อน หลังจากนั้นก็พัฒนามาเรื่อยๆ ต่อยอดมาเรื่อยๆ เรียนรู้ แล้วก็ หาจุดบกพร่อง แล้วก็แก้ไขมันไปในแต่ละส่วนอะไรประมาณอย่างนี้ครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ วันนี้ก็เลยพา พามารู้จักตัวตนของผมเนาะ ว่า ผมเป็นยังไง เมื่อก่อนทำอะไรมาก่อน แล้วก็ต่อไปจะทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คาดหวังว่าในอนาคต เอ่อ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็ แล้วก็เป็นแหล่งให้ความรู้ แหล่งแลกเปลี่ยนข้อมูลที่คนสนใจเกี่ยวกับด้านออร์แกนิก อย่างเงี้ยครับ ด้านออร์แกนิกฟาร์ม ด้านออร์แกนิกต่างๆ มารวมตัวกัน แล้วก็พูดคุยกันหารือกันเพื่อที่จะพัฒนา ใน ใน ในสายงานของด้านออร์แกนิกให้มันกว้างมากขึ้นกว่านี้อะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อน ทำเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ เราก็ค่อยหากลุ่มคนที่เขาสนใจอ่ะอีกทีหนึ่ง ผมเชื่อว่า เราจะเจอกลุ่มคนเหล่านั้นในแถบๆนี้ แต่แค่เขายังไม่เจอเรา เราก็ยังไม่เจอเขา แค่นั้นเอง ผมเชื่อว่ายังมีคน หลายคนมากที่สนใจในด้านออร์แกนิกฟาร์ม ผมก็จะเป็น <coughs> เป็น hub เป็นศูนย์รวมของที่นี่ เพื่อทำให้ ออร์แกนิก เป็น เป็นที่นิยมของตลาด แล้วก็เป็นที่มีความต้องการสูง แล้วก็ทำให้แถบๆนี้ครับ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความที่ ที่หันมาใช้ออร์แกนิกให้มากขึ้น ใส่ใจในผู้บริโภคให้มากขึ้น เข้าใจด้วยว่าสารเคมีปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงเงี้ยมันไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลย เพราะนั้นก็คือควรจะหันมา ปลูกผักหันมาทำอะไรเกี่ยวกับการเกษตรที่เป็นออร์แกนิกให้มากขึ้นประมาณนี้ครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างของช่อง AiSarn ด้วยนะครับอ่ามีอีกนิดนึง ไอ้ แพรเซี่ยงไฮ้ แพรเซี่ยงไฮ้ที่ปลูกด้านนี้ครับถ้า ผมไปปลูกในหลายๆทางแล้ว คือถ้าเราปลูกในฝั่งของด้านตะวันออกอะครับหมายถึงว่าตะวันขึ้นอะ ถ้าปลูกฝั่งทิศตะวันตะวันตะวันขึ้นนะครับตะวันออก จะทำให้แพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายเนี่ยออกดอกได้งามกว่าปลูกฝั่งทางทิศตะวันตกที่มันได้รับแสงบ่าย มันทำให้ไม่ค่อยออกดอกครับเท่าที่ผมปลูกมาประมาณเกือบปีกว่าๆมันก็เลยอาจจะคิดว่าเดี๋ยวกระถางด้านหลังเนี่ยครับก็อาจจะเป็นต้นอื่นแทนที่จะเป็นแพรเซี่ยงไฮ้เพราะแพรเซี่ยงไฮ้มัน มันต้องรับแสงตอนเช้าครับรับแสงเช้าๆมันถึงจะโอเค เพราะนั้น มันมีแต่มันมีแต่ต้นนะครับมันออกดอกน้อยมากเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะต้องเอาไปปลูก ไปปลูกในทิศตะวันออกแทน แล้วทีนี้ก็จะหา หาดอกไม้แบบอื่นที่เป็นปลูกแบบกระถางแขวนอย่างนี้ได้อย่างเงี้ยครับมาปลูกแทนมันที่มันไม่สนใจเรื่องเรื่องแสงแดดเช้าอะไรเท่าไหร่อาจจะสนใจเรื่องแดดกลางวันอะไรแทนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวหาดูอีกทีว่าจะปลูกอะไรโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับสวัสดีครับ